สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ศิวทัศน์ ปวงราบ วิสัญญีแพทย์ ตอนนี้ตำแหน่งเป็นอาจารย์ที่สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ การคลอดแบบ Painless labor คือการคลอดแบบเจ็บน้อยครับ เป็นวิธีการที่ช่วยให้การคลอดธรรมชาติเนี่ยเจ็บน้อยลง ทำได้โดยที่วิสัญญีแพทย์เนี่ยจะสอดสายนะครับความรู้สึกเนี่ยเข้าไปในช่องเหนือไขสันหลังของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งช่องนี้มันขนาดเล็กๆ ประมาณสัก 3-5 มิลลิเมตร เวลาใส่สายเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะให้พวกยาชา แล้วก็ยาแก้ปวดในกลุ่มโอปิออยด์ให้ระหว่างการคลอดเนี่ยอย่างต่อเนื่องจนถึงเด็กคลอดออกมาเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนเขากลัวระหว่างการทำคลอดปกติเนี่ยก็คือความเจ็บปวดครับ ดังนั้น Painless labor ก็จะช่วยจุดนี้ อย่างที่ทราบกันดีว่าตัวกระตุ้นเบ่งให้แม่เบ่งคลอดได้เนี่ยก็คืออาการเจ็บปวด ทีนี้อาการเจ็บปวดเนี่ยมันลดลงมากๆ และหรืออาจจะหายไปจากการทำ Painless labor ดังนั้นการเบ่งก็จะมีประสิทธิภาพลดลง ซึ่งมันก็จะยืดระยะเวลาการทำคลอดออกไปอีก ตามงานวิจัยเนี่ยก็ประมาณสัก 25-30 นาที ทีนี้พอการเบ่งไม่ค่อยดีแล้ว โอกาสที่จะใช้อุปกรณ์ช่วย เช่นการใช้ forceps การใช้ตัว vacuum ดูดเด็กออกมาเนี่ยเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามจากการวิจัยเช่นกันก็พบว่าการคลอดแบบ Painless labor เนี่ยไม่ได้ทำให้เด็กเนี่ยมีอันตรายมากกว่าการคลอดแบบปกติครับ ดังนั้นก็ถือว่าปลอดภัย